อืม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปณินันติติ อ่าเบื้องหน้าต่อนี้ไป นะก็ ให้พุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจฟังธรรมะนะเพื่อ ให้เกิดความสบายใจนะและก็เกิดความเข้าใจ นะในหลักธรรมสำคัญของชีวิตของพวกเราทั้งหลาย นะคนเราเกิดขึ้นมาพบหนึ่งชาติหนึ่งนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบุญ บุญกุศลนะพุทธเจ้าของเรานี่เป็นผู้บุกเบิก นะความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะอาศัยบุญกุศลสองอย่างนี่เป็นเครื่อง อุดหนุนทำให้เกิดความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจ ฉะนั้นการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนี่จึงเป็นงานจำเป็นเป็นงานสำคัญนะของมนุษย์ของเรา นะ สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเขาไม่มีโอกาสในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเหมือนมนุษย์มนุษย์ของเรานี่ได้โอกาสอันดีนะโดยที่พวกเราทั้งหลายได้อาศัยการ สร้างบุญญาธิการมาตั้งแต่อดีตชาตินะจนได้อัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์ เมื่อได้อัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์แล้วเราก็พยายามทำประโยชน์นะให้มัน เกิดขึ้นอย่างสูงสุด การที่เราบำเพ็ญประโยชน์นั่นแหละมันเป็นนะเป็นเหตุนะเป็นเหตุนำมาซึ่งโภคทรัพย์ แล้วก็เป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขในโลกนี้ก็ตามในโลกหน้าก็ตาม นะการบำเพ็ญประโยชน์นะพุทธเจ้าเรียกว่าการให้ทานการแบ่งปัน การสร้างประโยชน์ทุกครั้งทุกครั้งมันจะไปสะสมบุญญาธิการให้มันเกิดขึ้นที่จิตวิญญาณของพวกเราทุกคน นะการที่เราทำบุญด้วยการแบ่งปันด้วยการให้ทาน อันนี้มันเปรียบเสมือนเรานะฝากสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในธนาคารบ้างหรือว่าในคนอื่นบ้าง นะสิ่งที่เราเสียสละลงไปมันไม่สูญหายมันไม่สูญเปล่า การให้ทานที่เราให้ด้วยจิตใจที่มีเมตตาโดยไม่หวังสิ่งใดสิ่งหนึ่งตอบแทน นะมันจะเป็นผลานิสงส์เป็นเหตุนำมาซึ่งโภคทรัพย์ในอนาคต แม้ว่าเราเสียสละไปแล้วเราไม่ได้สิ่งของตอบแทนจากบุคคลที่เราเสียสละไป นะแต่ว่าด้วยอำนาจบุญมันจะสามารถบันดาลให้เราได้ประสบกับความสุขความเจริญ ในโลกนี้ก็ตามในโลกหน้าก็ตาม แต่คนเราทั้งหลายนี่ส่วนมากก็ เรียกว่ามองเห็นแต่เฉพาะปัจจุบัน ถ้าเราให้อะไรให้กับคนอื่นสัตว์อื่นก็คิดว่าเขาจะให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งตอบแทน ถ้าเป็นในลักษณะอย่างนั้นก็เรียกว่ามันเป็นการช่วยเหลือกันแล้วก็ตอบแทนบุญคุณ มันไม่ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ถ้าเป็นบุญเป็นกุศลแล้วถึงคนอื่นเขาจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนแต่ว่ามันจะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขแห่งความสำเร็จ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าของเราพระพุทธเจ้าของเรานี่ท่านบำเพ็ญบุญญาธิการให้ทานเสียสละชีวิตเสียสละเลือดเนื้อดวงตาอย่างนี้ ให้แก่คนแก่สัตว์มาตั้งแต่อดีตชาติ นะแต่ว่าบุคคลที่ท่านเสียสละไปท่านก็ไม่ได้มาช่วยอะไรท่านหรอก นะท่านตรัสรู้ก็ตรัสรู้ด้วยอำนาจบุญที่ท่านทำไม่ใช่ว่าได้จากบุคคลอื่นหยิบยื่นให้ นะการที่ท่านทำดีการที่ท่านให้ทานรักษาศีลตัวนี้แหละมันเป็นตบะหรือว่าเป็นบุญญาธิการ ทำให้ท่านสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะเพราะว่าบุญกุศลทั้งหลายมันจะบันดาล แต่คนเรานี่ส่วนมากก็มองแต่ว่านะถ้าได้ช่วยคนอื่นถ้าคนอื่นไม่ช่วยเราตอบแทนก็ถือว่าทำบุญมันไม่เกิดเป็นบุญทำดีก็ไม่ได้ดีที่จริงความดีที่เราทำเนี่ยมัน มันสำเร็จแล้วแต่คนอื่นเขาไม่ทำตอบแทนมันก็เป็นเรื่องของเขาถือว่าเขาไม่ทำดีหรือว่าเขาไม่ทำหน้าที่ที่ควรทำนะมันก็เหมือนกับว่ามันก็ติดค้างเราเหมือนกัน การที่เราเสียสละแจกแบ่งนะพุทธเจ้าว่าการให้ทานนี่แหละมันจะเป็นเหตุนะนำมาซึ่งความสุขในโลกนี้ก็ตามโลกหน้าก็ตาม แล้วก็ทำให้สังคมของเราอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกด้วย นะการที่เราสงเคราะห์กันในหมู่บ้านหรือว่าในครอบครัวก็ครอบครัวของเราก็อยู่เป็นสุข นะหรือว่าหมู่บ้านของเราก็อยู่เป็นสุขถ้าอยู่ในวงของวัดวาอารามก็เหมือนกันถ้าเรามีการแบ่งมีการปันมีการให้นะด้วยน้ำใจอันดีอันงามแล้วก็ นะสร้างความสุขได้นะการให้วาจาที่ดีที่งามพูดจาดี นะพูดจาเป็นสุภาษิตนะอย่างน้อยๆก็เห็นหน้ากันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสยกมือไหว้กันอันนี้ก็เป็นการให้เหมือนกัน ให้ด้วยจิตใจอันดีงามคือให้ไม่ไม่ไม่ตีจิตแก่กันและกันนะเราก็จะได้รับความ สุขความสบายใจ นะถ้าเราเห็นหน้ากันแล้วก็หน้าบูดหน้าบึ้งบางทีก็ นะทำกิริยาหยาบกระด้างอันนี้มันก็ทำให้เราไม่สบายใจ คนที่เขาได้เห็นเขาก็ไม่สบายใจแต่ถ้าเราเห็นหน้ากันแล้วก็ยกมือไหว้กันพูดจาดีถามข่าวถามข่าวอะไรต่างๆพูดจาดีต่อกันก็เรียกว่านะเป็นการให้ความสุขกันโดยที่เราไม่ได้เสียอะไรมากนะเพียงแต่ว่าเราทำใจให้มีเมตตามีความรักมีความปรารถนาดีต่อคนอื่นอันนี้เรียกว่าให้เมตตาจิตต่อกัน เราก็มีความสุขคนอื่นที่เขาได้เห็นได้ยินเราพูดเขาก็มีความสุข อันนี้ก็เป็นการให้ทานเหมือนกันให้ทานด้วย วาจาด้วยวจีกรรมหรือว่าด้วยใจ การที่เรามีจิตใจอันดีอันงามนี่เราก็ทำให้เกิดความสุขแก่ตัวเราด้วยแก่คนอื่นด้วย การให้ธรรมะเป็นทานนี่ก็เป็นการให้ทานอย่างหนึ่งนะการให้ทานความรู้ นะจะเรียกว่าวิทยาทานก็ได้นะการที่เราแบ่งปันความรู้ให้แก่กันและกัน คนเราถ้ามีความรู้แล้วมันก็สามารถที่จะทำการงานอะไรให้ได้สำเร็จแล้วก็ได้ถูกต้อง แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะถ้าเราไม่มีความรู้ทำไปแบบ โมหะทำแบบอ ออวิชชานี่มันก็ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะทำมากแต่ว่าผลประโยชน์มันเกิดขึ้นน้อยบางทีมันก็ไม่เกิดเลยบางทีก็เป็นลบเลยก็มีถ้าทำไม่ถูกต้องเนี่ยมัน ส่วนมากเป็นเสีย นะเป็นสิ่งที่เสียหายขยันอยู่แต่ว่าทำไม่ถูกต้องมันก็กลายเป็น นะความเพียรอันเลวนะบางทีมันก็ก่อภัยให้เราเองด้วยแต่ถ้าเราทำถูกต้องนะทุกสิ่งทุกอย่างการงานแม้แต่การบำเพ็ญบุญก็เหมือนกันนะถ้าเราทำถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ได้บุญเป็นจำนวนมากทำการงานก็เหมือนกันถ้าเราทำการงานที่มัน สามารถที่ก่อให้เกิดบุญบุญ มูลค่าสูงแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายบ้านบ้านเมืองแล้วก็ได้ประโยชน์นะถ้าเราไปทำให้ผิดกฎหมายบ้านเมืองที่ก็ได้เงินเยอะอยู่แต่ว่ามันก็ต้องมีต้นทุนต้องจ่ายบางทีก็ต้องติดคุกติดตารางก็มีบางทีก็ปรับก็มีเสียค่าปรับค่าไหมอะไรต่างๆเป็นสิ่งที่เราต้องจ่ายถ้าทำไม่ถูกต้องแล้วสังคมเขาไม่ยอมรับนะเราก็ต้องสูญเสีย โอกาสได้หลายอย่างถ้าทำถูกต้องแล้วมันก็เป็นบวกนะมันจะไม่เป็นลบต่อชีวิตของเรา การบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนี่เรานะถือว่าเป็นงานที่สำคัญนะเป็นงานที่จำเป็นด้วย สำหรับมนุษย์ของเราเกิดขึ้นมาเพราะว่าการบำเพ็ญบุญด้วยการให้ทานการแบ่งปันนะ จะทำให้เรามีความสุขใจนะมีความสบายใจแล้วก็มีมีหวัง เราเสียสละให้ทานแบ่งปันเนี่ยเรามีหวังได้ในการที่จะได้ประโยชน์ตอบแทนแต่ถ้าเราแลกเปลี่ยนซื้อขายเราก็เรียกว่า ขณะที่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการมันก็มันไม่มีอะไรค้างคาในใจมันก็ไม่ก่อให้เกิดเป็นบุญเมื่อเราไปซื้อของเราได้ของที่เราชอบใจแล้วเราก็เสียเงินไป มันก็จบสิ้นกันไปในขณะนั้นมันจะไม่มีอะไรค้างคาในใจแต่ถ้าเราให้ทานเสียสละแบ่งปันนี่เรียกว่าเรามีหวัง สิ่งที่เราเสียสละมันเป็นบุญนะการให้ทานแต่ละครั้งละครั้งละครั้งตัวนี้แหละมันเป็น นะเป็นบาทฐานที่จะทำให้จิตใจของเราได้มีความสุขแต่การซื้อขายการแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆมันก็ไม่ก่อให้เกิดเป็นบุญเพราะว่าเราได้ในสิ่งที่เราได้แล้วเราเราเราได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วเราก็เสียมูลค่าไปให้มันคุ้มค่า มันก็จบกันในขณะที่เราแลกเปลี่ยนหรือซื้อขาย แต่มันจะต่างกันกับการบำเพ็ญบุญการบำเพ็ญบุญแต่ละครั้งละครั้ง นะเราจะทำให้จิตใจของเรามีความสุขพอเราระลึกได้ว่าเราเคยให้ทานให้รักษาศีล นะเราก็มีความสุขมีความสบายใจมันจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เจาะที่ก่อให้เกิดความสุขในปัจจุบันและก็ในอนาคต ฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราจึงสอนนะสอนให้พวกเราทั้งหลายเป็นชาวพุทธในพยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้ทานรักษาศีลการที่เราสมาทานศีลห้าแล้วก็เว้นโทษห้าอย่างให้ได้ นะถ้าเราเว้นได้ห้าอย่างเราก็ไม่มีภัยนะถ้าเราเว้นไม่ได้มันก็ก่อภัย สิ่งที่เป็นความผิดเนี่ยเราต้องมีต้นทุนที่ต้องจ่ายเยอะเราบำเพ็ญบุญมากๆแต่เราทำผิดศีลธรรมอย่างนี้บุญของเรามันก็ตกไปด้วยการบำเพ็ญ อ่าเรียกว่าการสร้างบาปสร้างกรรมเหมือนกับเราหาเงินหาทรัพย์นี่แหละเราหาทรัพย์มากก็จริงแต่ถ้าทำแต่ถ้าเราทำผิดกฎหมายบ้านเมืองอย่างนี้ มันก็ก่อให้อ่าเกิดความเสียหายเหมือนกันบางทีก็ถูกเขาปรับไหมใส่โทษบ้างติดคุกติดตารางบ้าง นะฉะนั้นการที่เราเว้นจากโทษได้เว้นจากบาปได้เราก็ชื่อว่า นะเราไม่มีภัยที่จะมัน จะเกิดขึ้นนะเพราะว่าเราไม่ได้สร้างเหตุคือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต บาปกรรมต่างๆมันก็ไม่เกิดขึ้นอันตรายต่างๆมันก็ไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นศีลก็เป็นสิ่งจำเป็นนะที่เราจะต้องสำเนียกนะเราอย่าไปล่วงละเมิดเลย นะแม้แต่ว่าเป็นสัตว์นะที่มีอ่าเรียกว่ามีร่างกายอ่าน้อยบ้างใหญ่บ้างเราก็อย่าไปเข่นฆ่าอย่าไปเบียดเบียนนะเราให้เคารพให้เราเคารพสิทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายนะเรียกเรียกว่าสัตว์ทุกตัวตนเกิดขึ้นมาก็มีความรักความสุขเกลียดความทุกข์เหมือนกันกับมนุษย์ของเรานี่แหละนะถ้าเรามีเมตตา นะมีความปรารถนาดีมีความรัก เหมือนกับว่าเป็นญาติเหมือนกับว่าเป็นลูกเป็นหลานเหมือนกับว่าเป็นอ่าเป็นมิตรเป็นสหายอย่างนี้นะเราก็อยู่ในสังคมของโลกของเราก็มีความสุขสัตว์ก็มีความสุขด้วยเพราะว่าอยู่กับมนุษย์ก็ปลอดภัยนะไม่ต้องกลัวว่ามนุษย์จะทำร้าย แล้วก็สร้างความสุขให้สังคมของมนุษย์บ้างของสัตว์บ้าง การเว้นจากโทษห้าอย่างนี่ก็ชื่อว่าเราก็ปราศจากโทษเหมือนกันการรักษาศีลนี่จึงเป็นสิ่งจำเป็นถ้าเราเว้นจากโทษได้นะเราก็มีความสุข สีเลนะสุขติงยันติเรามีความสุขได้เพราะเราไม่สร้างเหตุแห่งความทุกข์นะคือการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม ถ้าครอบครัวของเราอยู่ด้วยศีลห้านี่เราก็มีความสุขมีความร่มเย็นปัญหามันก็น้อย นะปัญหาต่างๆที่เราจะไปแก้มันก็ไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้สร้างความผิด ฉะนั้นศีลนี่จึงเป็นเหตุเป็นที่ตั้งแห่งความสุขสีเลนะสุขติงยันติเราก็จะสามารถที่จะ ได้ความสุขจากการรักษาศีลสีเลนะโภคสัมปทา เราสามารถที่จะสร้างโภคสมบัติขึ้นมาได้นะความเพียรของเราในการงานต่างๆเราหาทรัพย์มาแล้วก็ไม่สูญเสียเปล่าโดยปราศจากประโยชน์เพราะเราไม่ได้ทำผิดศีลธรรม นะสิ่งที่มาตัดทอนทรัพย์สมบัติของเรามันก็มีน้อยเราก็ใช้สมบัติที่เรามีตามความจำเป็นไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป เราก็มีโภคสมบัติที่มันเหลือนะเพราะว่าคนเราเนี่ยมีความสามารถสูงลำพังแต่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวเนี่ยมันเหลือเฟือมันจะต่างจากสรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเขามีสติปัญญาน้อยหาพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเฉยๆแต่มนุษย์ของเรามีสติปัญญามากมีความสามารถมาก นะถ้าลำพังเราหาทรัพย์เนี่ยบางทีมัน นะใช้ทั้งชาติมันก็ไม่หมดนะถ้าคนมีปัญญามากบางทีก็สามารถที่จะนะเป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกให้หลานสืบต่อกันไปอีกนาน ฉะนั้นการที่เรามีสติปัญญามากก็ด้วยเหตุคือเรารักษาศีลให้ทานตั้งแต่อดีตชาติบ้างแล้วก็ความเพียรในปัจจุบันนี้บ้าง ถ้าเรารักษาศีลมันก็มีโภคสมบัตินะมากแล้วก็สามารถที่จะดับกิเลสตัณหาได้ด้วยนะพุทธเจ้าพระท่านว่าสีเลนะนิพพุติงยันติจิตใจของเราจะสงบเย็น เพราะว่าเราไม่สร้างบาปทางกายทางวาจาแล้วก็ทางจิตใจ นะมันก็บาปมันก็ไม่ลุมเล้าจิตใจจิตใจของเราก็อยู่เป็นสุข รักษาศีลได้จิตใจของเราก็เป็นกุศลนี่คือความโลภความโกรธความหลงไม่ครอบงำ ถึงมันยังมีอยู่แต่มันก็ไม่มีอำนาจเหนือจิตใจของเรานะจิตใจของเรามีอำนาจเหนือความโลภความโกรธความหลง เรามีสติเรามีปัญญาพอที่จะยับยั้งชั่งใจแล้วก็พยายามแก้ไข จิตใจเป็นปกติมันก็สามารถที่จะสร้าง คุณธรรมให้มันเกิดขึ้นในจิตได้นะเราจะฝึกสมาธิก็ฝึกได้ง่ายเราจะฝึก ปัญญาเราก็ฝึกได้ง่ายเราจะเรียนหนังสือเรียนบทธรรมต่างๆมันก็เรียนได้ง่ายถ้าจิตเราเป็นกุศล ถ้าจิตเราว้าวุ่นขุ่นมัวความโลภครอบงำความโกรธครอบงำความหลงครอบงำมันก็ทำอะไรก็ลำบากเหมือนกับคนป่วยนะคนป่วยจะทำงานก็ทำได้ยากมีแต่รักษาตัวนี่ก็ลำบากแล้วนะบางทีก็ได้เข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ ถ้าป่วยแล้วมันก็ทำให้เราอยู่ลำบากจิตใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าความโลภความโกรธความหลงมันครอบงำมากนะจิตเป็นอกุศล เราจะมาให้ทานก็ให้ได้ยากรักษาศีลก็รักษาได้ยากเราจะมาฝึกสมาธิฝึกปัญญามันก็ฝึกได้ยากเพราะว่าจิตใจของเรามันไม่ปกติ ฉะนั้นการที่เราฝึกจิตใจให้มันเป็นปกติโดยการให้ทานรักรักษาศีลจนเป็นนิสัย จิตใจของเราจะเยือกเย็นจิตใจจะเป็นกุศล มันจะเป็นบาทฐานแห่งคุณธรรมต่างๆนะที่มันจะเกิดขึ้นเหมือนกับคนไม่ป่วยไม่ไข้สามารถที่จะสร้างฐานะครอบครัวให้มีความเจริญรุ่งรุ่งรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยได้นะมันก็นะเป็นเหตุสำคัญฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เพราะพุทธศาสนา สิ่งที่จำเป็นที่สุดนะของจิตวิญญาณก็คือบุญกุศลนะบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์เมื่อละโลกนี้ไป ถ้าเราไม่สร้างที่พึ่งให้เรานะเราก็จะไปอาศัยคนอื่นเหมือนกับเราไม่มีบ้านนะถ้าเราไม่มีบ้านเราก็ไปอาศัยตามร่มไม้บ้างอาศัยบ้านคนอื่นบ้าง สิ่งที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยมันทำให้เราเกิดความทุกข์ยากลำบากบุญกุศลก็เหมือนกันถ้าเราไม่ได้สร้างบุญไม่ได้สร้างกุศลเอาไว้เวลาตายไปนั้นอาภัพมาก บางทีก็อาศัยบุญจากญาติบ้างอาศัยบุญจากคนที่เขาแผ่ส่วนบุญเล็กๆน้อยๆบ้างมันก็บางทีมันก็ไม่เพียงพอต่อการเป็นอยู่นะแล้วก็อยู่ในทุกทุกคติเรียกว่าเป็นคติที่มีความทุกข์มากกว่าความสุข นะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นเปรตเป็นอสุรกายบ้างมันก็ทำให้เรา เรียกว่าอยู่ในภาวะลำบากไม่มีความเจริญ ถ้าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้เป็นที่พึ่งเราก็ย่อมจะมีความสุขเหมือนคนมีบ้านมีเรือนมีที่ดินมีทรัพย์สมบัติเป็นที่พึ่งอย่างนี้แหละในโลกของเราก็อยู่เป็นสุขเราจะไปไหนมาไหนมันก็มีเครื่องค้ำค้ำประกันในการเป็นอยู่ แต่ถ้าเราไม่มีทรัพย์เลยมันก็ทำให้เราอยู่ยากเหมือนกันบุญกุศลนี่ก็เหมือนกันถ้าเราไม่สร้าง มันจะให้เกิดเองเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจจัย การสร้างบุญสร้างกุศลจึงเป็นนะเป็นสิ่งสิ่งสำคัญของมนุษย์ของเราทั้งหลายฉะนั้นพวกเราอย่าไปประมาทนอนใจชีวิตของเรานะล่วงไปล่วงไปแต่ละวันละปีทำให้อายุของเราสั้นลงสั้นลง นะบางทีเราได้ห้าสิบปีหกสิบปีสิ่งที่มันเหลืออยู่ไม่ไม่รู้ถึงห้าปีสิบปีหรือเปล่า นะสิ่งที่มองไม่เห็นคืออนาคตเรามองไม่เห็นเราพยายามอย่าประมาทนะพยายามสร้างประโยชน์ให้มันมากที่สุดโดยการให้ทานบ้างรักษาศีลบ้างไหว้พระสวดมนต์บ้าง สิ่งเหล่านี้มันจะไปพัฒนาจิตใจของเรานะให้มีความผ่องใสมีกุศล นะทรัพย์สมบัติเราก็หาพอประทังชีวิตนะในโลกนี้ในอัตในอัตภาพนี้ เพราะว่ามันจำเป็นในขณะที่เรายังมีลมหายใจแต่ถ้าเราหมดลมหายใจแล้วทรัพย์สมบัติภายนอกมันก็เป็นของคนอื่น นะเป็นทรัพย์ที่ เรียกว่าใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ไม่ได้อีก แต่ถ้าเป็นบุญเป็นกุศลที่เราสร้างนะแม้เราหมดลมหายใจแล้วมันก็ยังติดตามจิตวิญญาณไปสู่โลกเบื้องหน้าทำให้เรามีความสุขด้วย ถ้าเรามีบุญมีกุศลบุญกุศลมันจะเรียกว่าเป็นพลังงานในการที่จะให้เราไปเกิดในสุคติ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งบุญจากคนอื่นเหมือนกับคนมีทรัพย์เราก็ไม่จำเป็นต้องไปอาศัยคนอื่น นะถ้าเราไม่มีบุญนะบางทีต้องอาศัยญาติพี่น้องอุทิศส่วนบุญไปให้อาศัยลูกอาศัยหลาน ทำบุญอุทิศให้บางทีเขาก็ทำถูกบางทีก็ทำไม่ถูก นะบางทีคนไม่รู้จักวิธีทำบุญบางทีก็ทำบุญก็ปรารภเรื่อง นะเรื่องการกินบ้างเรื่องการสนุกสนานบ้างนะบางทีก็ไม่ก่อให้เกิดบุญนะทำบุญอยู่แต่ว่ามันไปสร้างบาปมากกว่า ทำบุญอย่างนี้มันก็ไม่คุ้มค่าในการลงทุนนะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายพยายาม ทำบุญในพุทธศาสนาให้ถูกต้องโดยการแบ่งปันโดยการ สร้างความสุขให้เกิดขึ้นในสังคมในหมู่สัตว์แล้วก็สร้างประโยชน์ในวัดวาอาราม นะเพราะว่าสิ่งที่เราเสียสละไปโดยชอบนะโดยที่เรียกว่าเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมนี่มันจะมีมูลค่าสูง มูลมูลค่าแห่งบุญแห่งกุศลมันจะเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก การที่เราทำบุญให้แก่บุคคลนี่มันก็ได้บุญประมาณหนึ่งแต่ทำให้อ่าให้แก่สงฆ์อย่างเราถวายพวกสังฆทานอย่างนี้นะหมู่สงฆ์ที่มาจากทิศต่างๆหลายองค์มันก็ได้ผลานิสงส์มาก ถ้าองค์เดียวมันก็ได้ผลานิสงส์น้อยกว่าหลายองค์ การที่เราสร้างประโยชน์ในหมู่บ้านในสังคมของมนุษย์นี่ก็เหมือนกัน ยิ่งทำให้เป็นประโยชน์แก่มวลชนเป็นจำนวนมากก็ย่อมจะได้ผลานิสงส์เป็นจำนวนมาก ฉะนั้นการที่เราสร้างประโยชน์แก่คนก็ตามแก่สัตว์ก็ตามนะมันเป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายนะจะได้ผลานิสงส์ในอนาคตนะเหมือนกับเราลงลงทุนในธุรกิจต่างๆนะหลาย แห่งหลายที่หลายอันนี้นะเวลามันได้กำไรมามันก็ได้เป็นมูลค่าสูงบางทีเขาซื้อหุ้นซื้ออะไรไว้เยอะๆถ้ามันเกิดเป็นผลเกิดเป็นกำไรมันก็ นะมันก็ได้เงินเยอะแต่ละปีละปีบางทีมันก็เพิ่มมูลค่าเป็นร้อยล้านก็มีพันล้านก็มีถ้าทำถูกต้องนะแต่ถ้าทำผิดทำไม่ถูกต้องมันก็ มันก็หมดตัวเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันบางที นะเราสร้างบุญสร้างกุศลบางทีเรา ทำไม่ถูกต้องมันก็เป็นลบก็มีแต่ถ้าทำถูกต้องมันก็กลายเป็นบวกนะทำให้เรามีบุญมีกุศลแล้วก็เราไม่ต้องไปแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด พวกเราทั้งหลายเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์พยายามตระหนักนะว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดต่อจิตวิญญาณคือบุญคือกุศล นะถ้าเราปราศจากบุญกุศลแล้วเวลาหมดลมหายใจแล้วคนอื่นช่วยได้ยาก นะเพราะว่าเราก็ช่วยตัวเองไม่ได้บุญบุญกุศลก็ไม่มีจะช่วย นะบางทีมันก็อยู่ลำบากฉะนั้นพวกเราทั้งหลายชีวิตของเราเกิดขึ้นมาแต่ละภพละชาตินะพยายามสร้างประโยชน์ให้ได้นะถ้าสร้างประโยชน์ไม่ได้มันก็ เราก็ขาดคุณค่าของชีวิตนะสิ่งที่เราจำเป็นที่สุดเรากลับไม่มีหรือเรากลับไม่ได้ สร้างเอาไว้นี่มันก็นะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายวันนี้พวกเราได้มาสร้างบุญกุศลโดยการ ให้ทานนะที่วัดป่าซำน้อยนะวัดนี้ก็เรียกว่าตั้งมานาน นะจนได้ใบตาตั้งนะเป็นวัดที่ถูกต้องสมบูรณ์ นะได้ยินว่าวันที่ห้านี่ท่านจะไปรับใบตาตาตั้งนะวัดป่าซำน้อยนะต่อไปวัดของเราก็ เป็นวัดนะที่ถูกต้องตามกฎมหาเถรสมาคมนะก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี นะอาศัยนะพระเจ้าพระสงฆ์อาศัยญาติโยมอยู่กันมาหลายปีนะคนไหนมาอยู่ก็มาช่วยนะมาช่วยพอที่จะให้ก่อให้เกิดประโยชน์คนโน้นบ้างคนนี้บ้าง นะเปลี่ยนกันไปนะที่สุดแล้วก็สำเร็จได้เป็นวัดที่ถูกต้องสมบูรณ์ โดยอาศัยชาวบ้านแล้วก็พุทธบริษัททั้งหลายที่มาจากสถานที่ต่างๆนะมาช่วย ทำการงานเหล่านี้ให้มันสมบูรณ์ได้นะเพราะว่าอาศัยกำลังพุทธบริษัทนะ เป็นชาวบ้านก็ตามนะหรือว่ามาจากที่อื่นก็ตาม รับผิดชอบร่วมกันแล้วก็สร้างประโยชน์ร่วมกันศาสนาของเราไม่ใช่เป็นของเฉพาะหมู่บ้านไม่ใช่เป็นของเฉพาะบุคคล นะเป็นของสถาบันหลักนะของชาวพุทธของเราแม้จะอยู่ในต่างหมู่บ้านต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศก็เหมือนกันถือว่าเป็นสมบัติของพวกเราทั้งหลายนะเราไปวัดไหนก็เหมือนกันเหมือนว่าเราก็เป็น เจ้าของสมบัติเหมือนกันเพราะว่าเราได้มีส่วนในทนุบำรุงได้สร้างประโยชน์เอาไว้ในศาสนาในวัดโน้นบ้างวัดนี้บ้าง นะเราเป็นเจ้าของร่วมกันนะพระพุทธเจ้าว่าพระสงฆ์นะพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะปฏิบัติดีก็เรียกว่าสุปฏิปันโนปฏิบัติตรงก็เรียกว่าอุชุปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อธรรม ก็เรียกว่า ยายาปฏิปันโนปฏิบัติสมบูรณ์สมควรก็เรียกว่าสามีจิปฏิปันโน ถ้าเราได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าญาติโยมก็เป็นพระสงฆ์ได้นะการให้ทานการรักษาศีล ทำถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นสุปฏิปันโนคือผู้ปฏิบัติดีนะแล้วก็ปฏิบัติที่เว้นจากโทษการที่เรารักษาศีลได้ก็ชื่อว่าเราเป็นคนดี การที่เราให้ทานได้ก็ชื่อว่าเราเป็นผู้ที่มีประโยชน์สร้างประโยชน์นะถ้าเราเป็นคนดีแล้วก็มีประโยชน์ด้วยได้สร้างประโยชน์ด้วยนี่ก็ชื่อว่าการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็สมบูรณ์ที่สุดนะเพราะว่ามันจะก่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลเราก็จะได้มีสุคติในปัจจุบันและก็ในอนาคต วันนี้พวกเราทั้งหลายได้มาทำหน้าที่ของพุทธบริษัทนะในวันบุญสังฆทานวัดป่าซำน้อยอาตมาก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนานะในการกระทำที่ดีงามของญาติโยมทั้งหลายนะก็ขออำนาจบุญกุศลทั้งหลายนะจง เป็นตบะเป็นเดชะในการกระจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไรกิเลสตัณหาทั้งหลาย ให้เบาบางหมดไปขอความสุขความเจริญในหน้าที่การงานในอายุวันนะสุขะพละจงเกิดขึ้น พร้อมทั้งความปรารถนาในสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นบุญเป็นกุศล ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเทอญ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพะโรโค วินาศโต มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวาอาภิวาทนาเสลิสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภา ลังอคตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตังอาเคพุทเทปัสสนานังทักขิเนเยอนุตตเร อาเคธัมเมปัสสนานังวิราคูปัสเมสุเข อาเคสังเคปสันนานังปุญญาเขเตอนุตตเร อาคาสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญังบวตติ อาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลังอาคาสธาตาเมธาวีอาคาธัมมาสมัยโต เทวภูโตมนุสโสวาอาคปตโตปโมทติติภวตุสัพพมังคลัง พระเทวตาสาภาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสาพมังคารังราคันโตสาปเดวตา สาภธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสาพมังคารังราคันโตสาปเดวตา สาภาสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติ ภาวันตุเต อืมประกันไหว้พระบอกจังไดแผ่เมตตา